Peyton and Charmed เอเจนต์ที่พักที่ให้มากกว่าแค่ที่พัก พี่ๆเชื่อว่าการมาเรียนต่อต่างประเทศคนเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย และที่พักก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการมาศึกษาต่อของน้องๆ ถ้าหากได้ที่พักดี แม้ว่าจะเรียนเหนื่อยมาทั้งวัน คงจะดีถ้ามีที่พักที่เราถูกใจ อยู่แล้วสบายใจไม่ต้องกังวล พี่ๆจึงให้ความใส่ใจในเรื่องของการจดทะเบียนกับองค์กรต่างๆ เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของน้องๆ ทาง Peyton and Charmed แม้ว่าจะเป็นบริษัทคนไทย แต่เรามีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอังกฤษ และเรายังเป็นบริษัทคนไทยที่มีสถานะเทียบเท่ากับ Top Estate Agent ในอังกฤษ เพราะฉะนั้นน้องๆมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าทางทีมงานมอบแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้น้องๆเสมอ พี อาร์ เอส การที่จะจดทะเบียนบริษัทเกี่ยวกับการจัดหาที่พักที่อังกฤษได้ จะต้องมีการลงทะเบียนกับหนึ่งในสององค์กรนี้ก่อน เป็นข้อบังคับตามกฎหมายอังกฤษเลยค่ะ ซึ่งทาง Peyton and Charmed ได้มีการลงทะเบียนกับทาง พี อาร์ เอส เป็นที่เรียบร้อยค่ะ น้องๆมั่นใจได้เลยว่าทางพี่เนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ Tenancy Deposit Scheme ในทุกๆการเช่าที่พักจะต้องมีการชำระ Deposit และจะได้คืนหลังจากย้ายออกใช่ไหมคะ ทำให้น้องๆหลายคนเจอปัญหาเดียวกันเลยคือ การถูกหัก Deposit เกินความเป็นจริง ทาง Peyton and Charmed เห็นปัญหาข้อนี้ ในทุกๆการทำสัญญาที่พัก ทางพี่ๆจะช่วยตรวจสอบให้เสมอ ว่าเงิน Deposit ของน้องจะต้องเข้าระบบ ที ดี เอส เพื่อป้องกันปัญหานี้ เพราะระบบนี้การที่ Landlord จะหัก Deposit ในส่วนไหน จะต้องมีการแจ้งมาทางผู้เช่าก่อน และตกลงราคากลางกันก่อนที่จะหัก Deposit ค่ะ ที ไอ ดี เอส Travel Industry Designated Service เป็นตรารับรองสำหรับบริษัทตัวแทนการท่องเที่ยว ที่สามารถทำการจองที่พักให้ได้ถูกต้องตามกฎหมาย สำหรับผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนมาเที่ยวระยะสั้น ก็สามารถให้ทางพี่ทำการจองโรงแรมให้ได้เลยนะคะ ยู เค เอ แอล เอ ยู เค Association of Letting Agent เป็นองค์กรที่ทาง Peyton and Charmed ได้มีการลงทะเบียนด้วย เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้เอเจนต์มีแนวทางปฏิบัติไปในทางเดียวกันถูกต้องตามกฎหมายอังกฤษ น้องๆมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าพี่ๆเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แน่นอน ซี เอ็ม พี หรือ Client Money Protection เป็นระบบการคุ้มครองเงินของลูกค้า เช่น การที่น้องๆชำระค่าที่พักไปยัง Estate Agent ทาง Estate Agent จะต้องนำเงินค่าที่พักเข้าไปในบัญชีที่มีการลงทะเบียน ซี เอ็ม พี ไว้ เพื่อป้องกันการโกงเงินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆมั่นใจได้เลยว่าค่าที่พักที่ชำระไป ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแน่นอนค่ะ บี ซี ซี ที สภาหอการค้าอังกฤษแห่งประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ทาง Peyton and Charmed ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก ซึ่งคำมั่นขององค์กรนี้คือ เพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมการพัฒนาธุรกิจของอังกฤษในประเทศไทย และสนับสนุนความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยตรงในฐานะของพันธมิตรที่ยั่งยืน Partner Agency English ยู เค ทาง Peyton and Charmed ได้เป็น Membership กับทาง English ยู เค ซึ่งการที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกได้เนี่ย จะต้องเป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอังกฤษเท่านั้น ถ้าหากว่าไม่ได้จดทะเบียนหรือทำไม่ถูกต้องตามข้อกฎหมาย ก็ไม่สามารถเป็นสมาชิกองค์กรได้ค่ะ